ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิต
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์ศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ กลับมาพบกันต่อนะฮะในการ เรียนรู้การอธิบายอัลกุรอานในรายการอัลกุรอานทางนำชีวิต วันนี้เรามาถึงอายะที่137นะครับกับการเรียนรู้ในเรื่องของ หลักการศรัทธาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะในการที่ให้ท่านได้นำไป ประกาศศาสนานำไปบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ซึ่งอายะก่อนหน้านี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลา ได้บอกว่าโอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลายจงศรัทธาต่ออัลลอฮ์และศรัทธาต่อรอซูลของพระองค์ และศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ที่ประทานมาให้กับรอซูลของพระองค์และบรรดาคัมภีร์ที่ถูกประทานลงมาก่อนหน้านี้นะและอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้บอกถึงการผู้ปฏิเสธว่าภาคผลของเขาเป็นยังไงว่าวะมัยยักฟุรบิลลาห์วะมะลาอิกะติฮิใครปฏิเสธอัลลอฮ์และปฏิเสธบรรดามาลาอิกะฮ์ของพระองค์วะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิและปฏิเสธบรรดาคัมภีร์ของพระองค์และปฏิเสธบรรดารอซูลของพระองค์วัลยามิลอาคิรและปฏิเสธวันกิยามะห์วันอาคิเราะห์ฟะกอดฎอลละฎอลาลัมบะอีดาแท้จริงเขาได้ มีการหลงทางซึ่งเป็นการหลงทางที่ออกไปไกลเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องการศรัทธาและการปฏิเสธนั้นเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกันการศรัทธาหรือว่าการอีหม่านมีอีหม่านต่ออัลลอฮ์มีอีหม่านต่อบรรดารอซูลอีหม่านต่อบรรดามาลาอิกะฮ์อีหม่านต่อบรรดาคัมภีร์อีหม่านต่อวันกิยามะห์วันอาคิเราะห์แล้วก็อีหม่านต่อเรื่องของกอฎอกอดัรการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยการอีหม่านต่างๆเหล่านี้คือเป็นอีหม่านที่นำมาซึ่งอะไรพี่น้องนำมาซึ่งการยึดมั่นแล้วการยึดมั่นนั้นเนี่ยนำมาสู่การปฏิบัติเพราะฉะนั้นอีหม่านกับการปฏิบัติจะเป็นสิ่งที่คู่กันอยู่เสมอ เวลาที่เราศรัทธาว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นคือพระเจ้าของเราเราก็ต้องละทิ้งอะไรฮะเราต้องละทิ้งเราปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์เราก็ต้องทิ้งการอิบาดะห์การสักการะสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือเราต้องย้อนกลับมาทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นโดยไม่ทำการอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่น แล้วเวลาที่เราศรัทธาว่า ศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์หมายความว่าให้เราศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์โดย โดยการศรัทธาโดยรวมว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ทรงสร้างมาลาอิกะฮ์มาและเราได้มีบรรดามาลาอิกะฮ์อยู่มีบรรดามาลาอิกะฮ์ที่อยู่รอบตัวเราและให้เราระวังในทุกการงานของบรรดามาลาอิกะฮ์อย่างเช่นดังที่ในอายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่ามายัลฟิซุมินกอลินอิลลาละดัยฮิรอกีบุนอะตีดไม่ว่าคำพูดใดก็ตามจะต้องไปอยู่ที่รอกีบอะตีดเวลาที่เราจะพูดเราจะปฏิบัติสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยเราต้องคอยระวังเพราะว่าเรามีอีหม่านว่าบรรดามาลาอิกะฮ์นั้นเนี่ยมีมาลาอิกะฮ์หนึ่งในบรรดามาลาอิกะฮ์นั้นมีมาลาอิกะฮ์ที่คอยจดบันทึกความดีความชั่วของเราอยู่ ไม่ว่าคำพูดหรือการปฏิบัติใดของเราก็ตามจะไปอยู่ที่บรรดามาลาอิกะฮ์ และการศรัทธาต่อ บรรดารอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการศรัทธาต่อบรรดารอซูลที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ จะกล่าวชื่อไว้ในอัลกุรอานหรือว่าบรรดารอซูลที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้กล่าวชื่อไว้ในอัลกุรอานศรัทธาพวกเขาทั้งหลายนั้นได้ทำหน้าที่ในการด่าวะมนุษย์เพื่ออะไรฮะเพื่อให้พวกมนุษย์เนี่ยออกจากการอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ นะดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าวะละกัดบะอัสนาฟีกุลลิอุมมะติรรอซูลันอันยัอบุดุลลอฮ์วะยัจตะนิบุตตอฆูตแท้จริงเราได้ส่งรอซูลมาให้กับทุกๆประชาชาติส่งมาเพื่ออันยัอบุดุลลอฮ์เพื่อมาทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์วะยัจตะนิบุตตอฆูตและเพื่อให้ออกห่างจากตอฆูตออกห่างจากสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นพี่น้องบรรดารอซูลเนี่ยมาเพื่อทำหน้าที่ ในการทำการดะวะห์เราจึงต้องศรัทธาว่าบรรดารอซูลนั้นทำหน้าที่ของทุกท่านตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงวางมาและศรัทธาต่อบรรดารอซูลที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวชื่อไว้ แล้วก็ศรัทธาต่อบรรดารอซูลที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวถึงการงานของเขาไว้ ว่า กล่าวถึงบรรดารอซูลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้กล่าวชื่อไว้แต่กล่าวถึงเรื่องเล่าของบรรดารอซูลต่างๆนี่คือหนึ่งในการศรัทธาของเราศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ศรัทธาว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานมาบรรดาคัมภีร์มาให้กับบรรดารอซูลแล้วก็ให้บรรดารอซูลนั้นเนี่ยสอน เผยแพร่จากคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานลงมาให้ วันนี้ได้กับสิ่งนี้เนี่ยเวลาเราศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์แล้วเนี่ยเราศรัทธาแล้วเราก็ยึดมั่นว่าคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คืออัลกุรอาน เพราะฉะนั้นเวลาเราจะปฏิบัติสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้อง ย้อนกลับไปหาอัลกุรอานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานลงมา ศรัทธาต่อวันกิยามะห์ การศรัทธาต่อวันกิยามะห์นั้นระดับอีหม่านของคนที่ศรัทธาต่อวันกิยามะห์นั้นมี2ระดับคือหนึ่งการมีอีหม่านแต่เพียงแต่การเชื่อว่าวันกิยามะห์นั้นมีจริง นะสองอีหม่านเชื่อว่าวันกิยามะห์นั้นมีจริงและการเชื่อนั้นทำให้เขาเกิดความกลัว เกิดความกลัวสภาพต่างๆในวันกิยามะห์ก็เลยทำให้เขานั้นปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ที่ดี นะเพราะอะไรพี่น้องเพราะเวลาที่เราศึกษาเรื่องราววันกิยามะห์แล้วเนี่ยเราก็พบว่าในวันกิยามะห์เนี่ยมีสิ่งที่น่ากลัวอยู่หลายอย่าง เริ่มตั้งแต่การเป่าสังในวันสิ้นโลกแล้วก็การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้ไปอยู่ในอะไรในทุ่งมะฮ์ชัรไปอยู่ใน เมากิฟก็คือสถานที่ที่เราถูกจับมารวมตัวกันแล้วเราก็ จะแสวงหาผู้ที่ให้การชะฟาอะห์ไปหานบีนั้นนบีนี่ไม่มีใครสามารถให้ได้จนต้องไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วในวันกิยามะห์มีการสอบสวน นะ มีการสอบสวนมีการบันทึกความดีความชั่วเอาบันทึกความดีความชั่วของเราเนี่ยตั้งแต่ในโลกดุนยาเนี่ยเอาไปสอบสวนในวันกิยามะห์แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกมันนูกิชันฮิซาบะฮะลัก ใครก็ตามที่ได้ถูกอะไรฮะถูกเอาบัญชีมาสอบสวนเนี่ยเขาจะพินาศ ไอชาพอได้ยินอายะเนี่ยไอชาถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า อะไรศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะกูลบอกท่านนบีว่าโอ้รอซูลของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในอายะกุรอานไม่ใช่หรอว่าวะอัมมามันอูติยะกิฟะอัมมามันอูติยะกิตาบะฮูบิยะมีนิฟะซอฟะยุฮาซะบุฮิซาบัยยะซีรอส่วนคนที่ได้รับบัญชีด้วยกับมือขวาเขาจะต้องถูกสอบสวนอย่างง่ายซึ่งไอชาเนี่ยเข้าใจว่าสองอายะนี้เนี่ยหรือว่าอายะกุรอานกับหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ขัดกันเพราะท่านนบีได้บอกว่าใครถูกสอบสวนจะพินาศไอชาบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า ใครก็ตามที่ได้รับบัญชีด้วยกับมือขวาเขาจะถูกสอบสวนแต่เป็นการสอบสวนอย่างง่ายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าดาลิกัลอัรฎ์ การสอบสวนอย่างง่ายนั้นก็คืออะไรฮะก็คือการนำเสนอ ก็คือเพียงแค่ เอาบัญชีมาให้ดูมานำเสนอให้ดูไม่ได้มีการสอบสวนว่าในนี้มีอะไรในนั้นมีอะไรในนั้นมีปัญหาอะไร ไม่มีเพียงแค่นำมาให้ดูเฉยๆเพราะฉะนั้นในวันกิยามะห์ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นไม่ต้องถูกสอบสวนที่เป็นการสอบสวนที่ไม่ใช่การนำเสนอ และในวันกิยามะห์มีตาชั่งความดีความชั่วที่มาชั่งความดีของเราแล้วก็ในวันกิยามะห์มีการข้ามสะพานซิรอตัลมุสตะกีมซึ่งในการข้ามสะพานไปนั้นมันมีความหลากหลายในการข้ามสะพานบางคนก็ข้ามไปด้วยกับ อะไรฮะสายฟ้าแลบบางคนข้ามไปด้วยกับพริบตาบางคนข้ามด้วยกับการขี่อูฐการขี่ม้าพันดีการเดินไปการคลานไปก็มีนะซึ่งภาพต่างๆเหล่านั้นเนี่ยทำให้เราได้ เกิดความยำเกรงเกิดความเกรงกลัวแล้วก็ทำให้เรามันจะนำพาเราไปสู่การปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลเลาะห์ตะอาลาได้ กล่าวไว้ในอายะนี้เนี่ยว่า ใครปฏิเสธนะสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยก็คือเขาจะต้องเป็นผู้แท้จริงเขาเป็นผู้ที่หลงทางซึ่งการหลงทางที่ออกไปอย่างห่างไกลเลยพี่น้องแล้วในวันกิยามะห์ก็ยังมีสวรรค์ แล้วก็มีนรกหลังจากที่เราได้ข้ามผ่านสะพานซิรอตัลมุสตะกีมไปเราอาจจะได้ขึ้นสวรรค์หรือว่าเราอาจจะได้ลงนรกตามอะไรฮะตาม การถูกสอบสวนของเราตามการปฏิบัติของเราแล้วก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงประสงค์ อายะต่อมาของเราในวันนี้อายะที่137อัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสว่า อินนัลลซีนะอามานูซุมมะกะฟะรูซุมมะอามานูซุมมะกะฟะรูซุมมัซดาดูกุฟรันลัมยะกุนิลลาฮุลิยัฆฟิรละฮุม วะลาลิยะฮดียะฮุมซะบีลา แท้จริงบรรดาผู้ที่ มีอีหม่าน มีศรัทธาแล้วซุมมะกะฟะรูต่อมาเขาก็ได้ไปเป็นผู้ที่ปฏิเสธซุมมะอามานูต่อมาเขาก็กลับมามีอีหม่านอีกซุมมะกะฟะรูต่อมาเขาก็ได้กลับไปเป็นผู้ที่ปฏิเสธอีกมีอีหม่านแล้วก็ปฏิเสธไปแล้วก็มีอีหม่านอีกแล้วก็ปฏิเสธไปซุมมัสดาดูกุฟรอต่อมาก็เขาก็ได้มีการเพิ่มการปฏิเสธออกไป คือเพิ่มการปฏิเสธหลักการศรัทธาออกไปลัมยะกุนิลลาฮุลิยะฆฟิรละฮุมอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ทรงอภัยให้กับพวกเขา วะลาลิยะฮดียะฮุมซะบีลาและพระองค์ก็จะไม่ให้ทางนำ กับพวกเขา เพราะนั้นพี่น้องครับ ในอายะนี้เนี่ยบ่งบอกให้เรารู้ว่าการหันเหออกจากแนวทางที่ถูกต้องเนี่ยไปสู่แนวทางการปฏิเสธ แล้วก็กลับมาสู่แนวทางการอีหม่านอีกแล้วกลับไปสู่แนวทางการปฏิเสธอีกเป็นสิ่งที่อะไรฮะมันบ่งบอกถึงการที่พวกเขาทั้งหลายนั้นได้มีความไม่ได้มีความมั่นใจในหลักการศรัทธาของเขาหรือว่าไม่ได้มีการเรียนรู้อย่างที่ให้อีหม่านนั้นเข้าไปสู่หัวใจของพวกเขา ซึ่งตรงนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าลัมยะกุนิลลาฮุลิยัฆฟิรละฮุมวะลาลิยะฮดียะฮุม ซะบีลาวะลาลิยะฮดียะฮุมซะบีลาตรงนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพระองค์จะไม่ ทรงอภัยให้กับพวกเขาแล้วก็จะไม่ทำการอะไรฮะ ชี้แนวทางให้กับเขาซึ่งเป็นแนวทางซะบีลแนวทางที่เที่ยงตรงเนี่ยนะตรงนี้เนี่ยบ่งบอกให้เรารู้ว่าการที่มีการเพิ่มพูนการปฏิเสธ นะเพราะในตอนหลังเนี่ยเพิ่มพูนการปฏิเสธเพราะนั้นแต่การตอบัตตัวให้กลับมาสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้เรารู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงอภัยให้เสมอสำหรับคนที่กลับตัวกลับใจจากการทำสิ่งที่ผิดแล้วเขาก็กลับมาสู่แนวทางที่ดีดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่ากุลยาอิบาดียัลลซีนะอัสรฟูอะลาอันฟุซิฮิมลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์จงกล่าวเถิดบรรดาบ่าวของฉัน ที่พวกเขาทั้งหลายได้มีการอิสราฟมีการอะไรฮะปฏิบัติในสิ่งที่เกินเหตุคือทำความผิดจนมากจนเกินเหตุ ลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์อย่าสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนัลลอฮะยัฆฟิรุซซุนูบะญะมีอาแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงอภัยให้กับบาปทั้งหมดเลย นะแต่ว่าถ้าหากว่าการปฏิเสธของเราเนี่ยมันมาจากอะไรฮะมาจากการที่เราได้เพิ่มพูนการ กุฟรออกไปเพิ่มพูนการปฏิเสธออกไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะไม่ทรงอภัยให้กับเราหากว่าเราไม่มีการตอบัตตัว ก่อนที่จะเสียชีวิตไป ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าฟะลัมมาซากุอะซากัลลอฮุกุลูบะฮุมดังนั้นเมื่อพวกเขาทั้งหลาย ได้หันเหออกไปคือได้เบี้ยวออกจากหลักการออกไปอะซากัลลอฮุกุลูบะฮุมอัลลอฮฺตะอาลาก็จะทรง ทำให้หัวใจของเขาเนี่ยมันได้เบี้ยวออกไปอีก นะ และพระองค์ได้ทรงตรัสไว้อีกอายะหนึ่งว่าวะนุกัลลิบุอัฟอิดะตะฮุมอับซาระฮุมกะมาลัมยุมินูบิฮิอัวละมัรเราะห์ และเราได้พลิกผันหัวใจของเขาแล้วก็ หัวอกของพวกเขาบรรดาอกของพวกเขากามาลัมยุมินูบิฮิอัวละมัรเราะห์เหมือนดังที่เขาไม่ได้ศรัทธาในตอนแรกเลยหมายความเวลาที่เขาได้อะไรฮะเบี้ยวออกไปจากแนวทางอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะให้หัวใจของเขาเนี่ยเบี้ยวออกไปอีกนะอายะนี้ผมบอกให้เรารู้ถึงการ หากว่าการปฏิเสธนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นการปฏิเสธที่ มีการเพิ่มพูนไปแต่ว่าถ้าหากว่าเขากลับมาสู่การมีอีหม่าน แล้วก็ทิ้งการปฏิเสธของเขาไปได้เนี่ยการตะบัดตัวของเขาเนี่ยอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับการตะบัดตัวอยู่เสมอถึงแม้ว่าจะเป็นการตะบัดตัวที่มีการตะบัดตัวไปแล้วพี่น้องครับบรรดาอุลามะได้บอกว่าการตะบัดตัวเนี่ยดังที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประกาศไว้ว่ากุลยาอิบาดียัลลซีนอัสรฟูอะลาอันฟุซิฮิมลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์อินนัลลอฮะยัฆฟิรุซุนูบะญะมีอันแท้จริงอัลเลาะห์ตะอาลานั้นทรงอภัยให้กับบาปทั้งหมดเลยหมายความว่าบาปทุกบาปพระองค์จะทรงอภัยให้กับเรา หากเราได้ทำ หากเราได้กลับตัวกลับใจอย่างจริงจัง กลับตัวกลับใจอย่างจริงจังนะซึ่งในเงื่อนไขของการกลับตัวเนี่ยที่อิหม่ามนะวะวีได้บอกเอาไว้และบรรดาอุลามะได้ มายืนยันในเหตุในเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้นะว่าประการที่หนึ่งคือเราต้องเสียใจในสิ่งที่เราได้ทำไป ประการที่สองเราต้อง คิดอยู่เสมอว่าเราจะไม่กลับมาทำสิ่งนั้นอีกและประการที่สามเราจะต้อง ละทิ้งสิ่งนั้นโดยเด็ดขาดนะเสียใจแล้วก็ละทิ้งสิ่งนั้นโดยเด็ดขาดแล้วก็ตั้งใจว่าจะไม่กลับมาทำสิ่งนั้นอีกถ้าหากว่าการตอบัตตัวของเราเนี่ยครบ3เงื่อนไขนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบรับการตอบัตตัวของเรา และอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวต่อมาว่า บัชชิริลมุนาฟิกีนบิอันนะละฮุมอาซาบันอะลีมา คำว่าบัชชิรจงแจ้งหมายความว่าจงแจ้งข่าวดีคือตรงนี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่า จงแจ้งข่าวดีกับบรรดาพวกมุนาฟิกจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าบัชชิรหรือว่าคำว่าบิชาเราะห์ในภาษาอาหรับเนี่ยจะใช้ในการแจ้งข่าวดี แต่ในอายะนี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาเอามาแจ้งข่าวร้ายกับบรรดามุนาฟิกว่าบิอันนะละฮุมอาซาบันอะลีมาแท้จริงสำหรับพวกเขาทั้งหลายนั้นเขาจะได้รับการลงโทษที่เป็นการลงโทษที่แสนเจ็บปวด หมายความว่าไงพี่น้องตรงนี้ในบรรดาอุลามะได้บอกว่าหมายถึง การดูถูกบรรดาพวกมุนาฟิกีนว่าในเมื่อพวกเจ้าทั้งหลายนั้นได้ทำเป็นผู้มีศรัทธาได้มาเปิดเผยการมีอีมานเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาก็ทำการแจ้งข่าวกับเขาคือแจ้งข่าวร้ายกับเขาด้วยกับสำนวนที่เป็นการแจ้งข่าวดีกับบรรดามุมินเพราะว่าในเมื่อพวกคุณเปิดเผยสิ่งที่ มันดีแต่ในลึกๆของพวกเจ้าเนี่ยหรือว่าในใจของพวกเจ้าเนี่ยมีแต่สิ่งที่อะไรฮะมีแต่การปฏิบัติสิ่งที่มันไม่ดีหรือมีความคิดที่ไม่ดีต่ออิสลามอัลลอฮ์จึงบอกว่าจงแจ้งข่าวใช้คำว่าบิชาเราะห์แจ้งข่าวดีบอกกับพวกมุนาฟิกีนไปว่าซึ่งข่าวนี้เนี่ยไม่ใช่ข่าวดีนะพี่น้องการใช้ข่าวดีการใช้คำที่บ่งบอกถึงข่าวดีในตรงที่เป็นข่าวร้ายเนี่ยบ่งบอกถึงการอะไรฮะถึงการ เหยียดหยาม บ่งบอกถึงการดูถูกเพราะฉะนั้นพวกมุนาฟิกีนเนี่ยอยู่ในนรกชั้นต่ำสุด อัลเลาะห์ตะอาลาจึงใช้สำนวนที่บ่งบอกถึงการดูถูกพวกเขาว่าเป็นการปฏิบัติ ที่แย่มากเพราะอะไรฮะเพราะว่าไม่กล้าในการที่จะเปิดเผยการปฏิเสธออกมาแต่เปิดเผยการศรัทธาออกมาทั้งที่ในใจของเขาเนี่ย เป็นผู้ที่ปฏิเสธ บัชชิริลมุนาฟิกีนะบิอันนะละฮุมอาซาบันอะลีมาจงแจ้งข่าวดีกับบรรดาคนมุนาฟิก บรรดาพวกหน้าไหว้หลังหลอกจงไม่ใช่แจ้งข่าวดีนะจงบอกกับพวกบรรดาคนมุนาฟิกพวกหน้าไหว้หลังหลอกว่าบิอันนะละฮุมอาซาบันอะลีมาว่าแท้จริงสำหรับพวกเขาทั้งหลายนั้นจะได้รับการลงโทษ อย่างแสนเจ็บปวด อัลลซีนะยัตตะคิซูนัลกาฟิรีนะเอาลียาอะมินดูนิลมุมินีนบรรดาผู้ที่ยึดเอาบรรดาผู้ที่ปฏิเสธเนี่ยเป็นเอาลียะเป็นคนที่อะไรฮะเป็นคนรัก เป็นพรรคพวกมินดูนิลมุมินีนโดยที่ไม่ยึดเอาบรรดามุมินเป็นพรรคพวกพี่น้องว่าตรงนี้เนี่ย อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าในอายะนี้เป็นอายะที่บอกให้เรารู้ถึงว่าคนที่เราจะยึดเอาเป็นคนรักเอาเป็นคนใกล้ตัวคนสนิทเนี่ยก็คือใครฮะคือบรรดามุมิน คือบรรดาผู้ที่มีศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ได้ มีการคบค้ากับคนที่ไม่ใช่มุมินไม่ใช่ผู้ที่มีศรัทธาซึ่งเป็นการคบค้าที่บ่งบอกถึงความรักต่อเขาแล้วก็ไม่ยึดบรรดามุมินเป็นผู้ที่อะไรฮะเป็นพรรคพวกเป็นคนรักพี่น้องตรงนี้เดี๋ยวเราต้องสังเกตได้ชัดนะว่า บางคนพอเวลาที่อยู่กับบรรดามุมินเนี่ยจะไม่ค่อย ชอบอยู่บรรดามุมินแต่ชอบอยู่กับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยคือคนที่ยึดเอาบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธามาเป็นพรรคพวกมาเป็นคนรักโดยที่ไม่ยึดเอาบรรดามุมินซึ่งตรงนี้เนี่ยต่างกับ ใครฮะต่างกับคนที่มีเพื่อนคบค้ากับ คนต่างศาสนาคนที่ปฏิเสธศรัทธาแต่อะไรฮะแต่การคบค้าของเขาเนี่ยเป็นการคบที่เพื่อที่จะทำการด่าว่าคนคนนั้นเนี่ยมาสู่อิสลามซึ่งแน่นอนตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าชมเชยและเป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่ทำการด่าวะอยู่ตลอดแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นผู้ที่ อะไรฮะให้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยใช้แนวทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ทำการด่าวะพวกเขาโดยอะไรพี่น้องโดยที่ไม่ใช่ให้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยไปคบค้าสมาคมอยู่กับพวกเขาโดยที่ว่าไม่เอาใจใส่กับมุมินอันนี้คือหนึ่งในสัญลักษณ์ของใครฮะสัญลักษณ์ของพวกมุนาฟิกพวกหน้าไหว้หลังหลอกฟะอิซาละกุลลซีนะอามานูกาลูอามันนาวะอิซาคอลาอิลาชยาตีนิมกาลูอินนามะอะกุมอินนามานะฮนุมุสตะฮซิอูนเวลาที่มาอยู่กับบรรดาผู้ที่มีศรัทธาก็บอกไปอย่างนั้นแหละว่าฉันศรัทธาแต่เวลาที่กลับไปหาบรรดาชัยฏอนพวกเขาคือบรรดาผู้ที่ปฏิเสธของพวกเขาเนี่ยกาลูอินนามะอะกุมอินนามานะฮนุมุสตะฮซิอูนแท้จริงเรานั้นเนี่ยอยู่กับพวกเจ้านะ ที่เราไปหาบรรดามุมินเนี่ยเพราะว่า เราได้ ดูถูกพวกเขาเราได้ทำการเหยียดหยามพวกเขาเพราะฉะนั้นในอายะนี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกเราว่าอัลลซีนะตัคิซูนัลกาฟิรีนเอาลียามินดูนิลมุมินีนบอกถึงคุณลักษณะของคนมุนาฟิกว่า จะเป็นคนที่ยึดเอาบรรดาผู้ที่ปฏิเสธมาเป็นคนรักมาเป็นพรรคพวกโดยที่ไม่ยึดเอาบรรดามุมินมาเป็นพรรคพวกเพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้องเราตรวจสอบตัวเราเองว่าวันนี้เรายึดเอาบรรดามุมินเป็นคนรักเป็นคนใกล้ตัวเป็นคนสนิทหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวเราคนสนิทเราเนี่ยเป็นบรรดาผู้ที่ ปฏิเสธศรัทธาแล้วเราก็เหินห่างจากบรรดามุมินเพราะฉะนั้นพี่น้องอะเดิมๆแล้วเนี่ยเราต้องอยู่กับบรรดามุมินแล้วก็หากมีการปฏิบัติ หรือมีการคบค้ากับพวก ต่างศาสนิกเพื่อ ในการดะวาพวกเขาถือเป็นสิ่งที่อนุญาตดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าลายันฮากุมุลลอฮุอานิลลซีนะลัมยุกอติลูกุมวะลัมยุคริจูกุมมินดิยาริกุมอันตะบัรรูฮุมวะตุกซิตูอิลัยฮิมอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยไม่ได้ห้ามพวกเจ้า สำหรับบรรดาผู้ที่ไม่ได้ทำการต่อสู้พวกเจ้าไม่ได้ทำการทำสงครามพวกเจ้า แล้วก็ไม่ได้เอาพวกเจ้าออกไปจากบ้านเรือนของพวกเจ้าคือไม่ได้ขับไล่พวกเจ้า อันตะบัรรูฮุมวะตุกซิตูอิลัยฮิมในการที่พวกเจ้าทั้งหลายจะทำความดีกับพวกเขาเพราะฉะนั้นการทำความดีให้กับคนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยให้กับคนต่างศาสนิกเนี่ยเป็นสิ่งที่ ศาสนาอิสลามอนุญาตแล้วก็ส่งเสริมด้วยเพื่ออะไรฮะพี่น้องเพื่อเขาจะได้ อะไรฮะเขาจะได้มีความสนใจในอิสลามแล้วเห็นความสวยงามของอิสลามของเรา แล้วพระองค์ก็ได้บอกว่าอินนามายันฮากุมุลลอฮุอานิลลซีนะกอตะลูกุมฟิดดีน แท้จริงบรรดาผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามจากการคบค้าสมาคมก็คือคนที่อะไรฮะทำสงครามกับพวกเจ้าในเรื่องศาสนา วะคอรจูกุมมินดิยาริกุม แล้วก็คนที่ขับไล่พวกเจ้าออกจากบ้านเรือนของพวกเจ้าวะฎอฮะรูอะลาอิครอจิกุมแล้วพวกเขาทั้งหลายได้มีการเปิดเผยในการที่จะอะไรฮะ เอาพวกเจ้าเนี่ยออกไปคือขับไล่พวกเจ้าออกไป อันตะวัลเลาฮุม ในการที่พวกเจ้าทั้งหลายจะไปมีการ เอาเขามาเป็นคนรัก คือแสดงความรักกับพวกเขาเอาเขาเป็นคนรัก เพราะฉะนั้นพี่น้องอะสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามก็คืออะไรฮะห้ามการยึดเอาเขามาเป็นอะไรฮะมาเป็นคนรักมาเป็นคนสนิทมาเป็นคนที่เรายึดเอาสิ่ง บรรดาคนที่ไม่ได้เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยมาแล้วก็ละทิ้งบรรดาผู้ที่มีศรัทธาแต่การทำดีกับพวกเขาการมีความยุติธรรมมีความเที่ยงธรรมกับพวกเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ศาสนาอิสลามนั้นส่งเสริมอย่างมาก อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงตรัสได้ว่า บัชชิริลมุนาฟิกีนบิอันนะละฮุมอาซาบันอะลีมาจงบอกพวกมุนาฟิกีนว่าพวกเขาทั้งหลายนั้นจะได้รับการลงโทษอย่างแสนเจ็บปวด พวกไหนครับพี่น้องอัลลซีนะตัคิซูนัลกาฟิรีนะเอาลียาอะมินดูนิลมุมินีน คือบรรดาผู้ที่ยึดเอาบรรดาผู้ปฏิเสธเนี่ยเป็นคนรัก โดยที่ไม่ยึดเอาบรรดามุมินเป็นคนรักอายะบะตะกูนะอินดะฮุมุลอิซซะตะฟะอินนัลอิซซะตะลิลลาฮิญะมีอา พวกเขาทั้งหลายเนี่ยจะแสวงหายึดเอาความมีเกียรติความห้าวหาญความอะไรความยิ่งใหญ่ นะ ณที่พวกเขากันนั้นหรือ หมายความว่าอัลเลาะห์ตะอาลาทรงบอกว่าเขาว่าพวกเจ้าเนี่ยจะยึดเอาจะหาความทรงเกียรติความมีเกียรติความยิ่งใหญ่เนี่ยเอามาจากพวกเจ้าเองกันนั้นหรือ ฟะอินนัลอิซซะตะลิลลาฮิญะมีอาและให้พวกเจ้ารู้ว่าอิซซะห์ความมีเกียรติ ความยิ่งใหญ่นั้น ลิลลาฮิญะมีอาเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดเลย เพราะนั้นความยิ่งใหญ่นั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาที่เราอยากจะแสวงความยิ่งใหญ่แสวงหาความมีเกียรติแสวงหาการสูงส่งนั้นให้เราแสวงหาจากอิสลามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบได้บอกว่า อาอัซซะนัลลอฮุบิลอิสลามอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยได้ให้เราได้มีความยิ่งใหญ่มีความมีเกียรติด้วยกับอิสลามวะลาวิบตอฆอยนัลอิซซะฮ์ฆอยรัลอิสลามละอะซัลละนัลลอฮ์ถ้าหากว่าเราไปแสวงหาความมีเกียรติจากสิ่งอื่นที่ไม่ใช่อิสลามเนี่ย ละอะซัลละนัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะให้เราเนี่ยหลงทางไป เพราะนั้นแสวงหาการมีเกียรติ จากอิสลาม เราก็ทิ้งสิ่งที่ ถูกกราบไหว้เพื่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทิ้งการที่จะมีเกียรติด้วยกับสิ่งที่ไม่ใช่อิสลามและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะอะไรฮะจะเปิดเส้นทางให้กับเราในการที่เราจะ ได้มีเกียรติณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั้นพี่น้องความ ยิ่งใหญ่ของอิสลามได้มาด้วยกับอะไรเรื่องการที่บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยมีความภาคภูมิใจในการเป็นมุสลิมของพวกเขา แล้วเขาก็จึงอุมัรอิบนุค็อฏฏอบก็เลยบอกว่าเราถ้าเรามีเกียรติเรายิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ด้วยกับอิสลาม เราวิบตอไกนาอัลอิซซะฮ์วะรัลอิสลามละซะละนัลลอฮ์แล้วถ้าหากว่าเราแสวงหาความยิ่งใหญ่ความมีเกียรติเนี่ยด้วยกับสิ่งอื่นนอกจากอิสลามเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาก็ให้เราหลงทางเพราะนั้นก็ขอให้เรานั้นเป็น หนึ่งในบรรดาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้อยู่บนแนวทางของพระองค์ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้มั่นคงอยู่ในแนวทางดังที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอินตันซุรุลลอฮะยันซุรกุมวะยุซับบิตอักดามะกุมโอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลายหากพวกเจ้าทั้งหลายนั้นได้ช่วยเหลืออัลลอฮ์ ยันซุรกุมพระองค์ก็จะคอยช่วยเหลือพวกเจ้าเพราะฉะนั้นในการที่เราอยากจะให้อัลลอฮ์ตะอาลาคอยช่วยเหลือเราเนี่ยเราก็ต้องเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องของการเผยแพร่งานศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะคอยช่วยเหลือเราวะยุซับบิตอักดามะกุมและพระองค์ก็จะอะไรฮะให้เท้าทั้งสองของพวกเจ้าเนี่ยมีความมั่นคงยูซับบิตมีความมั่นคงอยู่ นิ่งอยู่กับที่เพราะนั้นพี่น้องนี่คือแนวทางของบรรดาผู้ที่มีศรัทธาและแนวทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางมาให้กับเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะกับรายการอัลกุรอานทางนำชีวิตสำหรับวันนี้ก็วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์